โห มันเหมือนแบกอะไรไว้ตลอดเลยอะค่ะ ความรู้สึกแบบ หมดแรงไม่อยากทำอะไรเลย เออ นี่คือภาวะหมดไฟ ความเหนื่อยล้าที่เรากำลังจะคุยกันวันนี้แหละค่ะ จากข้อมูลหลาย ๆ ที่เลยนะ ทั้งบทความสุขภาพ งานวิจัยหรือจากผู้เชี่ยวชาญ คือดูเหมือนทุกคนพูดไปทางเดียวกันเลย
ใช่ครับ ภาวะที่เรียกว่า burn out หรือความเหนื่อยล้า fatigue เนี่ยอืมมันไม่ใช่แค่ว่าร่างกายเพลียๆนะครับ แต่มันกระทบไปถึงอารมณ์ถึงจิตใจเราเลย เกิดจากความเครียดสะสมนานๆนะครับ โดยเฉพาะเลยคือในที่ทำงาน
อ๋อ เครียดเรื่องงานเป็นหลักเหรอคะ
ส่วนใหญ่ครับ หรือบางทีก็เป็นการใช้ชีวิตที่ไม่สมดุล อย่างที่ข้อมูลบางแหล่งระบุไว้ สาเหตุมันก็เยอะแยะไปหมดเลย ทั้งงานหนักไป ปัญหาความสัมพันธ์ในที่ทำงาน หรือแบบรู้สึกว่าทำไปก็ไม่คุ้มค่า หรือแม้แต่เอ่อความภูมิใจในตัวเองมันน้อยลง
ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ครับ เรื่องนี้จริง ๆ องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ เขาก็ยืนยันเลยนะ ว่าเป็นกลุ่มอาการที่เกิดจากความเครียดเรื้อรังในที่ทำงาน ต้องต้องจัดการนะครับ
ค่ะ
แล้วความเหนื่อยล้าเนี่ยมันมีทั้งทางกาย ทางอารมณ์ แล้วก็ทางความคิดด้วยนะ ส่งผลถึงสมองเราเลยทำให้ตัดสินใจอะไรได้แย่ลง อารมณ์ก็แปรปรวนง่ายขึ้น
โอ้โหฟังแล้วเหมือนเหมือนกำแพงสูงๆเลยนะคะไอ้ความรู้สึกท่วมท้นแบบนี้ แต่ว่าแล้วเราจะยอมแพ้มันเหรอคะ ไม่สิ มันต้องมีทางออกสิ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย เราจะพลิกสถานการณ์นี้ได้ยังไงบ้างคะ เราจะเริ่มตรงไหนดี
ครับ มีหลายวิธีเลยที่เราเอามาปรับใช้ได้นะ อย่างแรกเลยที่หลาย ๆ แหล่งพูดถึงเยอะมากคือเรื่อง work life balance ครับ การสร้างสมดุลชีวิต
อืม สมดุลชีวิต
ใช่ครับ คือต้องแบ่งเวลาให้ชัดเจนไปเลย งานก็คืองาน พักก็คือพักจริง ๆ ต้องเคารพเวลาพักผ่อนของเรา เลิกงานแล้วคือต้องพักนะ แล้วก็เอ่อการจัดลำดับความสำคัญของงาน อันนี้ก็สำคัญมาก ช่วยได้เยอะ
จัดลำดับความสำคัญ
ครับ มันช่วยลดความรู้สึกว่างานมันเยอะแยะท่วมท้นเราไปหมด
ใช่เลยค่ะ จัดการเรื่องงานแล้ว อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การดูแลตัวเองใช่ไหมคะ เหมือนในข้อมูลก็พูดถึงเยอะนะ การพาตัวเองไปพักผ่อน เปลี่ยนบรรยากาศ หรือเอ่อออกกำลังกาย
ใช่ครับ ออกกำลังกายเนี่ยดีมาก
ไม่ต้องหนักมากก็ได้เนอะ แค่เดินเล่น ปั่นจักรยาน โยคะเบาๆ ก็พอให้ร่างกายมันหลั่งสารแห่งความสุขออกมา
ถูกต้องครับ เอนดอร์ฟินนี่แหละ แล้วก็เรื่องพื้นฐานเลยนะ กินของดีๆ นอนให้พอ อันเนี้ยสำคัญมาก
ค่ะ พื้นฐานแต่สำคัญจริง
ๆ แล้วก็มีอีกอย่างที่ช่วยได้มากเลย คือการฝึกสติหรือ mindfulness ครับ
ๆ อ๋อ ฝึกสติ
ครับ ฝึกให้อยู่กับปัจจุบัน รับรู้สิ่งที่อยู่ตรงหน้าด้วยประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ของเรา ลองฝึกง่ายๆก็ได้ครับ ฝึกหายใจลึกๆ ช้าๆ หายใจเข้าท้องพอง ออกท้องแฟบ แค่นาทีเดียวเนี่ยก็ช่วยได้เยอะแล้ว ทำให้ใจเราสงบลง ลดความฟุ้งซ่าน
นาทีเดียวเองเหรอคะ น่าสนใจจัง
ครับ หรือแม้แต่เรื่องง่ายๆ อย่างการทำ digital detox พักจากหน้าจอบ้าง ปิดแจ้งเตือนอะไรที่ไม่จำเป็น ก็ช่วยลดภาระสมองได้เหมือนกันนะ
จริงค่ะ การจัดการข้างในตัวเองก็เรื่องหนึ่งเนาะ แต่บางทีการได้ระบายออกมาก็ช่วยได้เยอะเลย การได้พูดคุยกับคนที่ไว้ใจเพื่อน ครอบครัวอะไรแบบเนี้ยค่ะ มันช่วยรู้สึกดีขึ้นจริงๆนะ
ใช่ครับ การมี social support ที่ดีนี่สำคัญมาก
หรือถ้ามันหนักจริง ๆ แบบว่า จัดการเองไม่ไหวแล้ว การไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญนักจิตวิทยา อันนี้ก็เป็นทางออกที่ดีมากๆเลย ไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ไม่ใช่เรื่องน่าอายเลย เป็นเรื่องปกติมาก มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คือการที่เราตระหนักว่า เออ เวลาเรามีค่า ไม่อยากปล่อยให้เสียไปเปล่าๆ
ค่ะ
ซึ่งมันก็ดีนะ แต่ต้องไม่ลืมว่าการพักผ่อนอย่างมีคุณภาพเนี่ย มันก็คือการใช้เวลาอย่างมีประโยชน์เหมือนกัน
อ๋อ
ครับ มันคือการฟื้นฟูทั้งกายทั้งใจเลย การพักผ่อนไม่ใช่ความขี้เกียจนะ แต่มันคือการลงทุนเพื่อให้เราก้าวต่อไปได้มั่นคงขึ้น
อืม พอฟังแบบนี้แล้วก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ เห็นไหมคะว่าเราไม่จำเป็นต้องจมอยู่กับความเหนื่อยล้า หรือภาวะหมดไฟไปตลอด เรามีเครื่องมือ มีวิธีที่จะกลับมาควบคุมชีวิตเราได้ สร้างสมดุล แล้วก็เติมพลังให้ตัวเองได้อีกครั้ง
ใช่ครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเริ่มต้นลงมือทำนี่แหละครับ อาจจะเริ่มจากสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ทำได้ทันทีเลย การดูแลตัวเองเนี่ยไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวนะครับ แต่มันคือการเคารพตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง เพื่อให้เรามีพลังไปต่อสู้ในวันพรุ่งนี้ และก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจริง ๆ
คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามา ฝากกดติดตาม กดไลค์ แชร์คลิปนี้ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ